ก็ผมปลอมตัวเหมือนมอญอย่างเงี้ยขอรับท่านพ่อ
อืมมันก็ดูเรียบร้อยดีนะ
แต่ก็ดูขอรับ
ทำตัวตามสบายลูก จัดแจงแต่งกายเอ่ยพายชุมพล จัด แจงแต่งกายเอ่ยพายชุมพล
ปลอมตนเป็นมอนใหม่ ดูคมสันเอ่ย
โอ้ ละนา รอและลูกพ่อ
นุ่งผ้า มากรุก เอ่ยของรามัน นุ่งผ้า มากรุก เอ่ยของรามัน ใส่เสื้อ ลงยัน ยอมวานยา เอ่ย ขอผูก ผ้าประเจียนเอ่ยของอาจารย์ ขอผูกผ้าประเจียนเอ่ยของอาจารย์ โอมอ่านเศษผง เพียง ผัดนา ขาดตะกรุดโทนทองเอ่ยของบิดา ขาดตะกรุดโทนทอ งเอ่ยขอบิดา โพกผ้า สีทับทิม ริมขิบทองเอ่ย ถือหอก สัตโลหะ เอ่ยชนะชัย ถือหอก สัตโลหะ เอ่ย ชนะชัย เหมือนสมิง มอนใหม่ ดูไว้ ว่องเอ่ย
คุณแผนขี่สีหมอก เอ่ยออกลำพอง คุณแผนขี่สีหมอก เอ่ยออกลำพอง
ชุมพลขึ้น เกลียวพยอง นำโย ธา
ไปสิลูก
ย
ไปกับพ่อ พายชุมพลลูกพ่อ ได้เวลาแล้วเคลื่อนทัพลูก
จากนี้ชมบทบาทจากพระเอกน้องบิ๊กจากบ้านสามบ่อ พระเอกคนของไทยน้องเอ็นพระเอกน้องตัวน้องนนท์น้องแชมป์ น้องม่อนน้องเดช